มันหมด
อ่าใส่ไม้เต็มแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาลงไปเลย ปิดฝาเสร็จแล้วก็ขัน ขอบ รัด
แบกขวดแบกล่านะ
อืม กระดาษ กระสอบปูน ชุบน้ำ ยัดลงร่องขอบ ฝานะครับไม่ให้รั่ว ซึม ใช้ผ้ากันไฟก็ได้เด้มันสิได้ใช้ได้หลายรอบพร้อม
ละ
อ่าขันรัดเข้าครับขอบเคาะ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  ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับก่อไฟล่อเสร็จแล้วเราก็มายาแนว อ่าขอบ ขอบกอง ไม่ให้รั่วซึม ขี้ตมบ้านเฮานี่แหละครับขี้ตมดินเหนียวนี่ละ อัดอัดอัดเลยนี่โอ้ควันขึ้นมานี้ เห็นบ่เนี่ย สูงไว้ บอง เสร็จแล้วเราก็ยาแนวโดยใช้โคลนหรือขี้ตมนะครับยาแนวขอบ ถังนะครับไม่ให้มันรั่วซึม โดยรอบเลยนะครับยาแนวให้รอบเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผม ก็รอดูไฟ ให้มันติดนะครับให้เตาติด ลักษณะของไฟที่เตาติดก็จะมีไฟ พุ่งขึ้นตรงปล่องท่อนะครับด้านบน เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้า เราก็มาดูนะครับว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นยังไง นะครับติดตามกันนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม